โอเค ขยับ tweezer ครับ ขยับ tweezer ให้เห็น ให้เห็นหน้า table ชัดๆ เห็นหน้า table ชัดไหม มองตรงก่อนครับ มองตรง หันหน้ากลับ โอเค มองตรงๆ
เห็นหน้า table ค่ะ
เห็นหน้า table นะ โอเค พิจารณาหน้า table โอเค
เห็นสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมภายนอก
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ชัดไหม
ค่ะ เห็นสี่เหลี่ยมชัดค่ะ
โอเค โอเค อันนี้ให้ดูอย่างนี้
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเส้นตรงไหม
สี่เหลี่ยมเส้นตรงไหม เอ่อ มันเหมือนด้านด้านซ้ายมือค่ะ
พูดไปดูไป
เอ่อ
อ่า
เห็นนะ
ด้านซ้ายมือเป็นยังไง
เหมือนมันจะโค้งๆนิดนึง
โอเคโอเค โอเค กี่ด้านโค้งกี่ด้าน
นะคะ ของปิ่นเห็นด้านด้านซ้ายด้านเดียว
ด้านซ้ายด้านเดียวนะ โอเค เห็น star ตรงที่เส้นโค้งไหม
สตาร์
สี่เหลี่ยมเส้นมันโค้งถูกไหม
ค่ะ
อ่า อันนี้เรียกว่าโค้งเข้า
อ่า
โค้งเข้าเส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่ค่ะ
โอเค โค้งเข้านะ
ค่ะ
แล้วเห็นปลาย เห็น star ไหม ว่ารูปทรง star มันไม่เหมือนอันอื่น มุมนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ถูกไหม
ค่ะ
โอเค มองตรงอยู่ มองตรง
ตรงอู
เออ มองตรง เมื่อยใช่ไหม
อ่านะ ค่ะ
โอเค
ไม่ไม่เป็นไรค่ะครูเดี๋ยวปิ่นขยับนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวนะเห็น
เห็นไหมให้เห็น star ไหม star star คือปลายของสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ปลาย star คือปลายของสี่เหลี่ยม
มันโค้งอ้วนๆค่ะครู
อ่า บางอันอ้วน บางอันว้าวเข้าไป บางอันผอม
ค่ะ
ถูกไหมเพราะมันเกิดจากเส้นสี่เหลี่ยมไม่
ค่ะ
straight
อื
มัน
ม
มัน convex โค้ง